ถ้าพูดถึง Roblox ทุกคนคงจะนึกถึง LEGO เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่า Roblox เนี่ยครับผมเป็นแพลตฟอร์มเกมที่ดังและมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าเด็กทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ง่าย เล่นง่ายครับ สามารถเล่นทั้งในคอม มือถือ แท็บเล็ต iPad รวมถึง PlayStation ก็สามารถเล่นด้วยได้ แน่นอนครับ Roblox ในปีที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ สองพันแปด จนถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Roblox ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ย Roblox ได้เปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยต้องตกตะลึง ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ มีเด็กน้อยอายุเพียง สิบหก ปีครับผม ได้ทำการสร้างเกมเกมหนึ่งขึ้นมาครับ เกมนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Grow a Garden ครับผม ซึ่งวิธีการเล่นสไตล์เกมเนี่ย รูปแบบเนี่ยเล่นง่ายๆครับผม ปลูกผักขายขยายสวนครับ หาสัตว์เลี้ยง แน่นอนครับ มันมีอัปเดตกิจกรรมเนี่ยสม่ำเสมอครับไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ครับผม หรือระบบพวกอากาศระบบที่ทำให้พืชเนี่ยติดสถานะครับ ซึ่งแน่นอนครับเกม Grow a Garden เนี่ยเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ในปีนี้นี่แหละครับ ปี สองพันยี่สิบห้า แต่มันเป็นเกมที่เปลี่ยนแปลง Roblox ไปตลอดกาลเลยครับ เบื้องหลังความสำเร็จของเกมนี้ผมได้ไปเข้าตาผู้พัฒนาอย่างเจนเดลครับผม จาก Spirit Point และ Dubic Studio ที่มาร่วมผลักดันเกมนี้ครับผมนะกับผู้สร้างเดิมที่อายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้นทำให้เกมนี้เนี่ยได้ทำลายสถิติโลกไปมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างยอดผู้เล่นรายวันครับผมที่ทะลุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านคนทั่วโลก ซึ่งแน่นอนครับ หนึ่งในเกมที่สามารถช่วยทำให้ Roblox ทำลายสถิตินี้ได้ก็คือ Grow a Garden ครับผม และแน่นอนครับ Grow a Garden เนี่ยได้สร้างสถิติครับผมยอดผู้เล่นพร้อมกันสูงถึงหลัก สิบ ล้านคน ซึ่งแน่นอนครับในการที่ว่า Grow a Garden เนี่ยมันอัปเดตทุกวันเสาร์ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรอที่จะเข้ามาอัปเดตรับสัตว์ฟรีรับ buff ฟรีต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับเกมเนี่ยมัน popular มากครับ มันมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานับถอยหลังมา ตั้งแต่เดือนที่ สี่ เมษายนจนถึงปัจจุบันที่เกมเริ่มกระแสตกเรื่อยๆ จนถึงประมาณเดือนตุลาคมนี้ทำให้เรารู้กับผมว่าใน หก เดือนที่ผ่านมาของเกม Grow a Garden เนี่ยทำให้ Roblox เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างมากเลยครับ การมาถึงของเกมใหม่ๆ ในปีนี้ครับ แน่นอนครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีเกมใหม่ๆ มากมายปรากฏขึ้นมาเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็นเกมอนิเมะทั้งหลายทั้งปวงครับ ยกตัวอย่างเช่น All Star Tower Defense ครับ ซึ่งได้เปิด map ใหม่ก็คือ All Star Tower Defense X หรือเกมใหม่ๆ อย่าง Ally Crossover ครับ Anime Eternal Anime Crusader ซึ่งแน่นอนครับ Roblox มันวนเวียนกับคำว่าอนิเมะเนี่ยมาเป็นล้าน มันวนเวียนกับคำว่าอนิเมะมามากมายตั้งแต่หลายปีก่อนแล้ว ซึ่งแน่นอนครับ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาเปลี่ยนแปลงให้มีมากกว่าแค่อนิเมะใน Roblox แล้วครับ การมาถึงของ Brainrot ครับผม หรือถ้าคนไม่รู้จักคุณตกกระแสแล้วครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเห็นบ้าง ผ่านตาใน TikTok ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวละครทุ่ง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 ซาฮูระหรือตาลาเลโอซาลาลาที่เห็นตาม TikTok มาจากการ generation ของ เอ ไอ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็ต้องมีคนนำไอเดียพวก Brainrot พวกนี้มาทำเป็น map และมันมี map เกี่ยวกับ Brainrot ผุดขึ้นมามากมาย เยอะพอๆกับอนิเมะในปีนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น map Steal a Brainrot ครับ หรือ Plants versus. Brainrot ที่เข้ามาทำลายสถิติ Roblox เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็น map Steal a Brainrot ที่สามารถทำลายสถิติเดิมของ map Grow a Garden ได้ ซึ่งสถิติเก่าของ Grow a Garden ที่ได้ทำลายสถิติไว้ก็คือยอดผู้เล่นประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนพร้อมกัน ส่วน map Steal a Brainrot ครับ ที่มาทีหลังแล้วเหมือนจะต่อจากยุคสมัยเดิมของ Grow a Garden ที่ได้เปลี่ยนผันไปด้วยการที่เกมมันน่าเบื่อ Steal a Brainrot ครับสามารถทำยอดผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดได้ ยี่สิบสี่ ล้านหนึ่งแสนคนครับ ซึ่งแน่นอนครับเป็นอันดับหนึ่งใน Roblox ใครจะไปเชื่อครับผมเกมที่ก๊อปคนอื่นแถมเอาตัวละคร เอ ไอ มาทำเกมเนี่ยจะสร้างผลความสำเร็จได้ขนาดนี้ แน่นอนครับเกมใน Roblox ที่มีมากมายมากขึ้น มันก็ต้องมาเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของแพลตฟอร์มที่มันมีเปลี่ยนแปลงมากกว่ายุคเลโก้สี่เหลี่ยมตัวกลมๆ เป็นการที่ว่าตัวละครสมจริงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโมเดลที่สมจริงมากขึ้นครับผม จากแต่ก่อนที่เราคงจะเห็นกันแค่ว่าโมเดลสี่เหลี่ยมเลโก้ธรรมดาธรรมดา จนตอนนี้เนี่ยสามารถแต่งตัวได้สมจริงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอวตารแบบเสื้อจริงๆ หรือการที่ ยู จี ซี สามารถทำหลากหลายมากยิ่งขึ้นทำให้ Roblox เนี่ยมันดูแปลกไปกว่าปีก่อนๆมากเลยครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ยงจะพูดไม่ได้ก็คือนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนครับผมก็คือ อาร์ ดี ซี สองพันยี่สิบห้า ครับ นวัตกรรมที่ประกาศในงาน Roblox Developer นะครับผมนะ Conference หรือ อาร์ ดี ซี ครับผม ได้เปลี่ยนวิธีการสร้างและการตอบโต้บนแพลตฟอร์มไปอย่างสิ้นเชิงครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัตถุ โฟร์ ดี ครับผมด้วย เอ ไอ ครับ เป็นการนำ เอ ไอ เนี่ยมาสร้างวัตถุสมบูรณ์โดยไม่ใช่แค่สร้างโมเดลสามมิติครับผมรวมถึงการสร้าง logic script และ Behavior ครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างทันทีทำให้ creator เนี่ยเปลี่ยนแนวคิดได้อย่างเป็นจริงมากขึ้นครับผม รวมถึงมีการแปลเสียงสนทนาอย่างเรียลไทม์ด้วยครับ แล้วก็ระบบอวตารกราฟิกที่ผมได้พูดไปก่อนนั้นที่มันสมจริงมากยิ่งขึ้น
Thank the blocks you're here, only you can help us defeat the monster.
How can I help?
Use the magic phrase monster.
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมคงจะพูดไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเกี่ยวกับของตัวหุ้น Roblox เอง หุ้น Roblox ในช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาในเดือนมกราคมครับ ตกอยู่ที่ หกสิบสอง ดอลลาร์ครับต่อหนึ่งหุ้นในช่วงเดือนมกราคม แต่ตอนนี้ครับผมช่วงเดือนตุลาคมวันที่สองที่ผมอัดวิดีโอคลิปนี้อยู่เนี่ยหุ้น Roblox ครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยส สามสิบเจ็ดจุดสี่แปด ดอลลาร์ครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันโตมาสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าคุณซื้อหุ้น Roblox ไว้ตอนต้นปี ตอนนี้คุณได้ผลกำไรไปแล้วถึง หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนมันเป็นผลกำไรที่สุดยอดออกมากๆ ถ้าถามว่าทำไมหุ้น Roblox ถึงขึ้นมาขนาดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการที่มากขึ้นเกินความคาดหมาย และปรากฏการณ์การเติบโตของผู้เล่นเนี่ยอย่างที่น่าเหลือเชื่อไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ของ Grow a Garden หรือปรากฏการณ์ของ Steal a Brainrot นั่นเองครับ รวมถึงมีการปฏิรูปกลยุทธ์และนวัตกรรมใหม่ๆครับผมในงาน อาร์ ดี ซี ที่ผมได้บอกไปก่อนนั้นๆ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอันมากมาย และมีการอัปเดตสถานะทางการเงินครับผมนะ ซึ่ง Roblox เนี่ยได้ปรับความน่าเชื่อถือขึ้นสู่ระดับ Investment Grade หรือ บี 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 ลบเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งเป็นการยืนยันความมั่นคงทางการเงินของบริษัทในมุมมองของสถาบันทางการเงิน และดึงดูดนักลงทุนต่างๆเข้ามาลงทุนนั่นเองครับ ส่วนใครที่ฟังมาจนจบแล้วครับผมนะ อยากได้ Robux กิฟต์ game pass rate โหดๆ rate หกหรือสัตว์ Grow a Garden หรือตัว Steal a Brainrot หรือตัวอะไรมากมายทุกอย่าง Everything Jingle Bell ร้าน เอส Shop ครับผมร้านของผมเองครับลิงก์อยู่หน้าคำอธิบายนะครับ ไปสนับสนุนกันได้ครับผมนะ สุดท้ายนี้ครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยครับ ทุกอย่างในคลิปวิดีโอนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นส่วนข้อมูลที่นำมาใช้ก็เป็นข้อมูลที่ค้นหาจาก เอ ไอ และ Google ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ กดติดตามเอาไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสาร Roblox ครับผม จุ๊บๆ